สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะเกิดอะไรขึ้นที่ร้านเตี๋ยวสมพรปากเอ้ย
นางเขินมาก
เอ้ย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 
นางเขิน
เอ๊ะใครเนาะใช่มินน้อยหรือเปล่า
มาโชว์หน่อยเลยมาโชว์หน่อย
ไอ้ โอ้โห
พอลุงเสือมาได้ออกมาเลยนะเนี่ย
ไหนไหน
โอ้
ดูใกล้ๆแล้วอยากเห็นใกล้ๆมาดูสิคะมาดูเร็ว
มาลุงเสืออยากเห็นมากเลยอ่ะ
เป็นยังไงบ้างเนาะ
รองเท้าก็รองเท้า
โอ้ทำไมน่ารักจังอ่ะ
แต่มุกจะทั่วทำไมล่ะโอ้รองเท้าก็โอ้
โอ้
ย
ย
วิ่ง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 
ชุดสวยจังเลย
สวยมากเลย ขับจักรยานด้วย เขินเขิน ทำไมชุดสวยเขินเลย
ไปได้มาเมื่อไหร่อ่ะ
เปียกเหรอคะ
ได้ชุดมาเมื่อไหร่ป่ะ
ฮะ
ได้ชุดมาเมื่อไหร่อ่ะ
ตั้งแต่ไปสมัครแล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่วันเปิด เอาน้ำระวังน้ำ
น้ำขังในรถจักรยานเหรอ
โอ้นางเขินชุดแล้วเนี่ย เอ้ย โอ้ย
โอ้โหทำไมสวยแท้
โอ้เขาจะไปเรียน
ทำไมสวยแท้
น่ารักฝุดๆไปเลย
สุดเลยน่ารักปุด
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
โอ้
ๆเต้นหน่อยเต้นหน่อยโชว์หน่อยโอ้โห
เอ้ย ไหนไหนไหนดูชื่อสิชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรคะ
พอแล้วพอแล้ว
ดูชื่อหน่อย
ขอดูชื่อแป๊บหนึ่ง
ดูชื่อ โอ้ลาลิสาเงินนามน้องแอดมิน
อ๋อมีชื่อเล่นด้วย
มีชื่อเล่นด้วยมันนะ
นี่
โอ้โห
ละลิสาเงินนาม
ไปละงานนี้
<laughs> ขี่จักรยานเล่น
อ้าวป้าปูไม่เห็นเลยค่ะเนี่ย
<laughs>
ป้าปูไม่เห็นเลย
นักเรียนคนใหม่
ฮะ แต่ไม่ได้นักเรียนขายยังไม่ถึงเลยค่ะ
<laughs>
นักเรียนขายยังไม่ถึงเลยค่ะ นักเรียนขายยังไม่ถึงค่ะ
ชมหน่อยชมหน่อย
โอ้
โอ้ สวยที่สุดเลย
รอไข่ต้มสุกอยู่ค่ะ
นักเรียนเอาไก่ต้ม
ไข่ต้มค่ะป้าปูดูสิ
ร้านใครเอ่ยร้านป้าสวนผักได้ไหม
เรียกให้สายดูโอ้
ร้านป้าสวนผัก
โรงเรียนอะไรลืมดูชื่อโรงเรียน
ลูก นาง 12 ค่ะ
ลูกนาง12
เอามา
<laughs>
โอ้ขาไม่ถึง
ค่ะ
ขาไม่ถึง
โอ้
โอ้
ย
รถที่โรงเรียนเยอะเรียกตรงไหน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 
ย ปั่นเองไม่ได้เพราะขาไม่ถึงนะ
เขาบอกว่าขาไม่ถึงพอป้าส
ได้อยู่
<laughs>
วนผักวางก็ขาไม่ถึงละ
โค้งที่โค้ง ลงมานี่ด้วย
ตีโค้งตีโค้ง
โค้งทางนี้โค้งหาลุงเสือหน่อย ทางไหนล่ะ
ไปทางล่มเหรอ
ไปเลยไป
หรือว่าจะขี่ไปโรงเรียนเลย
เขาปั่นได้ โอ้เก่ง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 
เก่งมากเลย
โอ้โอ้โอ้
อันเนี้ย
ลงหลุมแล้ว
ติดโนนจักหน่อย
ไป
ติดโนนจักหน่อยหนึ่ง
โอ้โอ้โอ้
ติดโนนอีกแล้ว
โอ้น่นรู้หลายแค่เหรอ
<laughs>
เดี๋ยวจังสิต้องกินข้าวหลายๆจะได้มีแห้ง
กลับกลับกลับเลี้ยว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 
นมเยอะๆเด้อลูกเด้อ ใส่สุดตาหักแท้
เลี้ยวเป็นด้วย
เยอะๆ
เลี้ยวค่ะเลี้ยว
โอ้โห สวยที่สุดเลย
ไปเลยลงเนินเล ยโอ้
โอ้ สุดยอดสุดยอด
ไปแล้ ว
โอ้ยเก่งแท้ว่ะ โอ๊ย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 
นะ ติดแล้วเหรอ
เปียก ชนเลยนะ
ชนแล้วนะ
ชนเลยนะ
โอ
ชูก้า
้ แม่ต้มไข่ไว้หรือเปล่า
ชนเลยนะ
มันจะให้ไปกี่รอบเนี่ย เดี๋ยวกว่าจะไปโรงเรียนเนี่ยคนแก่จะไปหมดแรงก่อนไหม
ไม่แล้วนะเจ๊
เอาเลี้ยวโค้งหน่อย โค้งขึ้นเขาหน่อยโค้งไปหาลุงเสือเลย โค้งไหนโค้งแต่โค้งได้ข้างขวาข้างเดียวเหรอ นะอะไรอ่ะ รถใส่ในนี้ไว้ ไป
โอ้ย
เอาโค้งเข้าป่าแล้ว เข้าป่าเข้าป่า
เอาหมุนไป
เอาโค้งอีกโค้งอีกโค้งอีก
เอาหมุนไป
โค้งไปไม่ได้มันที่คนนั้นโค้งไปทางนี้ไปทางนี้
ขวาขวาขวา
โค้งอีกโค้งอีกโค้งอีก ฮะ รองเท้าป้ามันมีข้างเดียวข้างนึงหายไปไหนไม่รู้ แต่น้ำพัดไปแล้ว จะลงนั่นหรือยังคะไปกินข้าวไป จะขี่ก่อนขี่แล้วปัดเองไม่ว่านะเนี่ย เลี้ยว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 ซ้ายเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาหมุนมาหมุนมา
ขวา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  ต้องไปหาลุงเสือเลย โอ้หน้ามืดแล้วทุกคน หน้ามืดแล้วค่ะ
หน้ามืดแล้ว
ติดกับหิน บักเอาเลยลุย หน้ามืดแล้วค่ะ โอ้ไปหาสิก้าเลยค่ะ โอ้ค่ะ โอ้หน้ามืดแล้วค่ะ
พอแล้วมั้งมิน พอยัง
อาช่างว่าแหละ
ไปเลยคนเดียวเลย
ปะปุ๊
ไปคน
มาลุงเสือมาเลย
ไปคนเดียวเลยไป
เอาละเลี้ยวขวาเลี้ยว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 เข้าไปพักก่อน อ๋อ
พักก่อนพักก่อน
พัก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 อ๋อพัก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 
อะไรคะ
เอามาช่างมาทำไมดิ
<laughs>
ไม่ได้นะไม่ได้
โอ้ยนักเรียนเนี่ย
เงยหน้าขึ้นมาป้าหน้ามืดเลย
มืดเลย
มืดตึ๊บเลยอ่ะ เดี๋ยวต้มไข่ให้ก่อนสุกหรือยัง ต้มไข่ก่อนนะ
ไหนดูดู
มาดับไปลงเศรษฐการเลย
โอ้ยอ่ะปะปุ๊เข็นสิ
ถึงคิวถึงคิว
อ่ะปะปุ๊เข็นให้
ไป
มันป้าเวียนหัวแล้วอ่ะ มาปูจะช่วยเข็น
ไข่ต้มสุกหรือยังเนาะ
พาพ่อ ร้อน
บึ้นบึ้นจะขึ้นไหมจะขึ้นได้ไหม
<laughs> โอ้โหเก่งเว้ยโอ้
เออเฮ้
สุดยอดไปเลย
ตอนนี้มันเรียกปัดได้เองตรงนี้น่ะ ตรงนี้มันเรียกปัดได้เอง มีแรงเลย
เอาโมเมนต์
อ้าวจะเข้าตู้เย็นแล้วอ้าวถอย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 ยังไง <laughs> ถอยไม่ได้เหรอ
หักหลบแม่ต้มให้เหรอเดี๋ยวไปเลย
อ่ะ อะไร อ๋อสติ๊กเกอร์น้อง อ่ะเดี๋ยวลุงหมุนให้ก่อน
ลืมบอก
โอ้ยมันติดแก๊สเนี่ย
ชื่ออะไร
นี่ ตรงนั้นคือชื่อลลิสาเงินนามชื่อเล่นน้องแอดมินนี่โรงเรียนอยู่ตรงนี้นี่โรงเรียนชื่อโรงเรียนอนุบาล โอ้ทำไมเขาพิมพ์แบบนี้มองไม่ชัดเลยอ่ะ
ไปยังไงนี่
มันว่าเบิ่งสงสัยไปกินไข่ดิบมาเท่า
หรือว่าจะขี่จักรยานไปโรงเรียนเลย
ขี่จักรยานไปโรงเรียนไหม
อย่าไปตีสิตัวเองขี่ไม่ดีไปตีรถทำไมลูก
ข้าวกับ
หิวยังหิวยัง อ๋อยังไม่หิว
ข้าวจะได้มีแรง เร็วเร็วเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องกินข้าวก็ได้โตแล้วเนาะ
ไม่ต้องกินข้าวก็ได้บอก
นี่เขาเป็นสาวแล้วเนี่ยเขาโตแล้ว
เดี๋ยว10 โมงเขากินข้าวแล้ว
ใช่ไหม
ของเล่นอันนี้น่ารักจังเลยเป็น
นี่อ่ะ
นก
หมิว
เฮ้ยเป็นไก่เนาะไม่ใช่นกเป็นไก่สีเหลือง
บอก
ไก่สีเหลืองแล้วก็มีถังสีชมพูของใครก็ไม่รู้ ตกลงของใครคะ เปียกน้ำเปียกน้ำไว้ข้างหน้าแหละถูกแล้ว
เขามีใครคุยด้วยเขาก็จะหาทางแหละ ต้องหาแล้วลุงคุยยังไงดีวะ ไม่เคยชนะเราหรอกต้องหาทางไป เรามีคนใหม่เดินมา
อ๋อไก่ผงกหัวได้ด้วยไก่ผงกหัวได้ด้วยเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย เราไม่เคยเห็นเลยเราเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
เขามาหับตอน7 โมงกว่าตอนเขาไปส่ง7 โมงกว่า
โอ้น่าเล่นจังเลยน่าสนุกจังเลย
ต้น
สำหรับคืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ